บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดเห็นว่าสบายดีทุกทุกท่านนะ เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวพักจากงานหอครัวมาเบิ่งเข้านาปรังเนี่ยจะหน่อยนะครับผม เอฟ ซี นะ เพื่อเป็นการไม่ซีเรียสต่องานเกินไปนะ เอฟ ซี นี่ครับนาปรังบ่าวไทโส้โอ้ดูนกครับนกนกนะครับนก นกปากห่างนะเนี่ยหากินหอยตัวนะเออธรรมชาตินะครับผม เรียกว่าสิแวะไปเอาควายเขาห่มเลยนะครับผมควายผมตากแดดอยู่นะครับผม เดี๋ยวกลับไปเบิ้งครับผมแผงโซลาร์เซลล์ที่ซื้อมาใหม่นะครับผม ว่าน้ำสิไหลแห้งส่ำใดนะครับอันนี้เป็นแผงที่ติดตั้งกับ ใต้ดินน้ำใต้ดินครับผมน้ำไหลดีมากนะครับตอนนี้แดดแรงนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ้ง แผงโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งซื้อใหม่นะครับ แผงใหม่ล่าสุดน้ำสิแห้งส่ำใดนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันนะครับผม นี่ครับข้าวนาปรังบ่าวไทโส้ครับว่าเอองามครับเนี่ยงามครับ น้ำนี่เหลือเฟือนะครับผมแผงนี่ใส่เลยคุ้มค่ามากนะครับผม สุดยอดนะครับผมนี่ครับสีไปเบิ้งแผงนะครับที่มีท่อสีฟ้าๆนะสีเขียวนะครับผม อ่าผมก็ลงสีฟ้ากับสีเขียวจากตัวไหนเป็นฟ้าจากตัวไหนเป็นเขียวนะครับเอาสีฟ้าเลยนะครับผมท่อสีฟ้าเลย มีแผงอยู่สองแผง สีเบิ้งน้ำไหลแห้งสำใดนะครับ ดูนกครับนกปลาหาง หากินหอยนะครับผม เอาเต็มที่เลยนกต้องย่านดอก เว้ยยังจะดอก นี่ดูท่อเขาดูท่อก่อน แล้วก็ไปดูแผงก่อนนะครับนน ดูน้ำห้วยนะครับผม เอฟ ซี นะ ดูคุณตาแกทำราง สำหรับน้ำไหลเข้าหุเข้าให้นาครับเพราะว่า นายทึ่งนี่เป็น ไม่สูงกว่านะครับผมสูงกว่า โอ้นกไปหมดครับผมนกบินหนีหมดแล้วโอ้ยคุณดู ปลาตัวธรรมชาติเนาะเออตัว นะครับผมเขาก็งามนะครับผม คนคนก็รอเขาก็งามไปว่าไปเลย <laughs> นะครับ นี่ครับเป็นแผงที่ซื้อใหม่ครับผมซื้อใหม่เป็นแผงเก่าครับแผงน้อยแผงเก่า นี่แผงใหม่นะครับผม นี่ดูดน้ำจากห้วยมากนะครับผมแล้วก็ ส่งไปตามท่อขึ้นให้เทิงนะครับผมน้ำนี่เหลือเฟือนะเอฟ ลงทุนครั้งเดียวก็จบนะครับผมนี่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ที่เปื้อนแน่นอนครับ เปื้อน ไปหาผ้ามาเช็ด ติดฝุ่นก่อนนะครับคุณ แผงนี้รู้สึกว่าราคาสิบเลย รวมปั๊มมาแต่หมื่นเกือบสองหมื่นครับประมาณประมาณสองหมื่นครับ นี่ แผงหน่อยหมื่นสี่นี่สองหมื่นนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำครับน้ำไหล น้ำไหลแห้งสุดไหลนะครับผมไป นี่ดูท่อส่งน้ำไปครับผม เอฟ ซี ข้าวนาปรังเต็มนะครับผมปีนี้ถือว่า เป็นปีหน้าบ่เนี่ยปีหน้าอาจจะขยายไปให้เทิงอีกครับผมข้าวนาปรัง เพราะว่าน้ำมัน ไหลดีมากนะครับ เอฟ ซี นะไปดูครับผม โอ้ไหลดีมาก เอฟ ซี ดู โอ้ครับดูครับผม นี่ น้ำเต็มท่อครับผม นี่เป็นแผงเล็ก ท่อเล็กแผงใหญ่ท่อใหญ่นะครับผม นี่ ไหล ดีมากน้ำนะครับผม นี่ข้าวนาปรังบ่าวไทโส้นะครับ โอ้นกไปแล้วผม เอ้ย พูดนะ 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 โอ้น้ำนี่เขาถ่ายบ่ โอเคครับคลิปนี้ก็พามาเบิ้งข้าวนาปรังนะครับ อ่าลงทุนครั้งเดียวนะครับผมก็ไม่ต้องไป ถ้าใช้รถไถดูดก็เปลืองน้ำมันนี่นะครับผม เอฟ ซี นะ นี่ก็ดูด อ่าแดดออกก็คือจบน้ำไหลนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิเอาควายเข้าห่มเลยนะครับผมเปิดควาย ไปกินน้ำเข้าห่มนะครับระบายจะมากินไหม นะครับผม ขอบคุณการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่มีให้กับบ่าวไทโส้นะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับขอติชมนำรับคำนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผม เอฟ ซี นะพูดเร็วหน่อยพันลิ้นพันอะไรกันนะครับ ครับรอครับรอสวัสดีครับ